สกิดข่าวเก้าเรื่องของชาวบ้านคืองานของเรา
โอ้โหแสดงว่ามาบ่อย <laughs> แสดงว่ามาบ่อยดู ขวดนมขวดน้ำ อันนี้มันอะไรเนี่ย อันนี้ขวดอะไร อันนี้ขวดอะไรมีใครรู้บ้างเนี่ย อันนี้ขวดอะไร เนี่ยหลายขวดด้วย
ที่ไว้ผมยาวจังครับ ถ้าเป็นเจ้าที่เจ้าที่ตำรวจเปล่าครับ
พี่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจไหมครับ
ทำไมเจ้าที่ไว้ผมยาวอ่ะ ท่าน
อาถ่ายชัดๆหน่อยถ่ายชัดๆหน่อย
ท่านทำไมเจ้าหน้าที่ไว้ผมยาวอ่ะ
อาถ่ายดูดูหน้าดูตาชัดๆ
ทำไมเจ้าที่ไว้ผมยาวอ่ะครับ
ผมจะทำงานนะไปเลยจะไลฟ์
โอ้คุณไม่ต้องไล่ผมหรอกไม่ต้องมาไล่ผมหรอกไม่ใช่ที่ของคุณ
เออ
ไปเลยพี่ทำไปเลยพี่
มันไม่ใช่ที่ของคุณคุณจะมาไล่ผมทำไม
ยาวเจ้าที่อ่ะ
ฮะ
ผมยาวอ่ะท่าน
อันนี้คือชุดที่มา
ที่ทำงานคุณอยู่โรงพัก
อันนี้คือชุดที่ทำงาน
คุณมาทำอะไรอยู่ตรงนี้หาหน้าที่คุณคืออะไร
ทำไม ฮะหน้าที่คือที่หน้าที่หลักอะครับ
แม้จะมาไล่ออกจากพื้นที่
ทำไมว่าเจ้าหน้าที่ไว้ผมยาวครับ
เอาไม่ทำต่อพี่ทำต่อเลยผมไม่ได้มาว่าอะไรพี่เลยนะ
ที่คำตอบสิครับ
ไม่ได้ว่าอะไรผมไม่ได้ยิงต่อผมจะพักเที่ยงแล้ว
ไม่ได้ว่าอะไรเลย
โอ้โหพี่อย่าเลย
ไม่ว่าอะไรพี่เลยนะเนี่ย
พี่เอ้ย
อย่าเลยนั่งยิงอย่างสนุกสนาน พอเจอกล้องแล้วเก็บอย่างเร็ว
ตั้งเก็บทำไมครับไม่ยิงต่อครับ
ดูที่นั่งจนสึกอ่ะดูดิ นั่งเป็นประจำนั่งจนสึก
อันนี้เขาเก็บเขาเองนะ
นะครับ
แล้วก็เก็บตัวครับพี่ไว้ผมยาวใส่หมวก
อันนี้เขาเก็บเขาเอง
มาเกือบทุกวันดูดูขวดน้ำดูขวดอะไรก็ไม่รู้หนุนเต็มไปหมด
แล้วจะเก็บทำไมครับต่อเลยครับ
ทางเดินสึก ทางเดินจนสึกอ่ะคิดดูดิ
ครับต่อเลยครับนี่ครบหมดนะครับนี่ทุกอย่างครับ เห็นไหม
มันเป็นถนนสาธารณะ
จริงๆผมไม่ได้กลัวพวกคุณหรอกนะ
แล้วบอกแล้วคุณจะมาไล่ผมออกทำไมคุณจะมาไล่ผมออกทำไม
แล้วผมก็ทำงาน
ทำไม่สิครับ
งานของคุณอยู่ไหนผมถามหน่อยหน้าที่ของตำรวจไทยคืออะไร
อำนวยความสะดวกจราจร
ฮะมานั่งจับกล้องยิงความเร็วประชาชนงั้นเหรอ
จราจรเปล่า ฮะ
นี่เหรอคือหน้าที่ของตำรวจไทย
ท่านไว้ผมยาวเนี่ยไหน
แล้วคุณคือตำรวจไหม
อ่าคุณไว้ผมยาวเนี่ยผมสงสัยคุณอยากขอแสดงตัวหน่อย
ฮะการที่คุณทำงานนี่คุณเป็นตำรวจไหมเนี่ยชุดเนี่ย
แล้วคุณแสดงตัวก่อนก่อนเนี่ยคน ผมอยากรู้ว่าคุณเจ้าที่ไหม
ฮะ คุณใช้ตำรวจไหม ตำรวจสภไหนสนไหน
แสดงตัวตนก่อนครับ
เดี๋ยวผมทำหนังสือสอบถามให้ แล้วการที่คุณมาทำหน้าที่แบบนี้คุณได้รับคำสั่งผู้บังคับบัญชาจริงไหม
สงสัย
แล้วมันใช่หน้าที่คุณไหมขยะเก็บไปด้วยนี่ขยะด้วย
อยากเก็บด้วยครับเนี่ย
นี่ขยะเก็บไปด้วย อย่ามาทำรกถนน ดู
มายิงน่าจะมายิงความเร็วเกือบทุกวันนะฮะดูพื้นที่ตรงนี้
นี่ครับดู
แบนเรียบราบเลย
ขวดน้ำหรือขวดอะไรก็ไม่ใช่นี่ มาหน้าตาไปถ่ายทะเบียนรถหน่อย
แล้วหนึ่งไว้ผมยาวสองแต่งชุด เท้ามาใหม่
นู่นขี่ซีวิกมาอย่างดี
โอ้ยไม่มาอย่างดี
โอ้โหไม่ใช่รถราชการด้วยนะใช้รถส่วนตัวด้วยนะ
นะครับสงสัยครับสงสัย
เห็นไหมครับ ขี่รถส่วนตัวมานั่งจับซุ่มจับยิงความเร็วประชาชน
จับความเร็วนอกหลักครับเนี่ย
โอ้
พอเราถ่าย
โอ้น่าอายมาก
แบบเจ็บสองเลยครับ
มาลาซูมทะเบียนดิ ถ่ายรูปรถถ่ายทะเบียนหน้าหลังเลย นี่ครับเขาอ้างว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ นี่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่มาปฏิบัติหน้าที่ รถส่วนตัว แต่งแต่งเครื่องแบบแบบนี้เหรอมาปฏิบัติหน้าที่ ฮะ แต่งเครื่องแบบแบบนี้เหรอมาปฏิบัติหน้าที่นี่เหรอรถเจ้าหน้าที่ สุดยอดไหมครับ โอ้น่าอายจริง นะ มาบังคับใช้กฎหมายกับประชาชนแต่ตัวเองกลับทำแบบนี้ ดูดิ ถ้าแน่จริงทำไมไม่ตั้งต่อกอไก่ชอชิง อะไรรู้มองไม่ทัน ดูผมให้ดูทางเดิน ดูทางเดินเขา ดู ดูทางเดินไปเนี่ยดูทางเดิน เดินจนหญ้าตายอ่ะคิดดูดิ
เดินจนหน้าตาย เดินจนหน้าตาย
เนี่ยทางเดินเดินจนหญ้าตายอ่ะเนี่ยดูดิ เนี่ยเขาจะจอดรถไปฝั่งนู้นซีวิก อ่าซีวิกสีน้ำตาลเมื่อกี้นะครับเนี่ย ทางเดินเดินจนหญ้าตาย แล้วขยะนี่ไม่เคยเก็บเลย
ขยะเต็มเลยฮะดูฮะขยะเต็มเลย
เนี่ย ขวดน้ำถุงพลาสติกขยะดูดิ
ก็มรกต ขวดน้ำ
โคตรน่าเกลียดอ่ะดูดิ
ขยะ
แต่เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมสงสัยอันนี้มันคือขวดอะไรเนี่ยเนี่ย
เออ
นั่นเป็นกาแฟหรือเปล่า
เออ
เนี่ย อันนี้คือขวดอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
กาแฟแน่เลย
นะเราไม่รู้
โอ้โหดู
ขยะจริงก็จริงอย่างนี้
นี่ อันนี้ที่
ก่อน
ที่รองที่รองกระเป๋าเขา เนี่ยที่รองกระเป๋าอุปกรณ์เขา
ลงต้องโทรศัพท์อยู่ที่รอง
ดูดูบริเวณที่นั่งยิง จนสึกหมดอ่ะคิดดูดิ
ตรงนี้ที่เขานั่งรอเนี่ย
สึกหมดเลย
ถูกแล้ว
นี่ดู ดูวิวที่เขาเล็งเห็นไหม ดูวิวที่เขาเล็งเห็นไหม นี่แหละกล้องจะตั้งอยู่ตรงนี้ เนี่ยกล้องเขาจะตั้งอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วใส่ชุดแบบฟรีสไตล์เลยนะโอ้โห ใส่หมวกยังก็จะไปเกี่ยวข้าว ตายเลยอย่างนี้ โอ้โห
อยากจะฟัง
นะก็ ฝาก ฝากผู้ใหญ่แล้วกันนะ ฝากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วกัน ไอการที่มีชายนิรนามนะครับ ชายนิรนามเนี่ยมานั่งดูดิ จนศึก ศึกนู่นที่วางกระเป๋า นู่นถุงขวดน้ำขวดขยะถุงขยะเขานู่น เมื่อก่อนเขานั่งตรงนี้นี่เมื่อก่อนนั่งตรงนี้ ขยะกองอยู่นู่นเนี่ยเมื่อก่อนนั่งตรงนี้ แต่ทีนี้แดดมันไล่แดดมันไล่ก็เลยขยับมาตรงนี้เนี่ย นะครับ แดดมันไล่นี่แดดมันไล่ เมื่อก่อนนั่งตรงนู้นนู่นเมื่อก่อนนั่งตรงนู้นพอตรงนู้นแดดไล่ปุ๊บก็ขยับมาตรงนี้
ครับเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าประมาณนี้แหละประเด็นมีเยอะครับไม่มีเยอะ
นี่ขยับมาตรงนี้ เห็นไหม
เราก็ดูกัน
ไอการที่คุณแต่งตัวแบบนี้แล้วมานั่งยิงความเร็วประชาชนเนี่ยมันคืออะไร เออ
ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ